สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อวานนี้นะฮะทำเรื่องของมาคัสแรชฟอร์ดไปนะครับ เดี๋ยวจะเอาประชามติของช่องป๊อปวีระพลให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าสุดท้ายแล้วแฟนช่องของเราจะให้ขายมาคัสแรชฟอร์ดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเรื่องราวในวันนี้ฮะผมเคยบอกไปแล้วว่าลุคชอดื้อและทำในสิ่งที่ไม่สมควรนะฮะในเกมที่เจอกับลูตันครับที่ฝืนลงเล่นทั้งที่เขาเจ็บในนัดที่เจอกับแอสตันวิลล่าไปแล้วนะครับ มาวันนี้มีกระแสข่าวออกมา 2 สื่อว่าเขามีโอกาสปิดเทอมนะฮะทำให้เราจะขาดแบ็กซ้ายไปอีกหนึ่งคนนะครับ เพราะว่าเซโกเรกลอนแล้วก็ส่งคืนเจ้าเก่าเข้าไปแล้ว แล้วเขาก็ปล่อยยืมตัวไปต่อแล้วนะครับ แล้วก็อัลวาโร แฟร์นันเดสแล้วก็ปล่อยยืมตัวไปให้กับเบนฟิก้าทำให้ตอนนี้ไม่มีทั้งลิซานโดมาร์ติเนสไม่มีอารอนวานบิซาก้าและก็เจชอล่าสุดเลยฮะโอ้โหเซ็งจริงๆ ส่งผลกระทบต่อการลุ้นพื้นที่ยุโรปมากๆเลยนะครับ ทีนี้ประเด็นใหญ่ที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้คือเซอร์จิมแรดคลิฟครับคุณผู้ชม ไปให้สัมภาษณ์ exclusive นักข่าวทั้ง BBC แล้วก็ The Athletic นะครับ หลังจากที่แมนยูก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าคนนี้คือหนึ่งในเจ้าของแล้วนะ ก็ผ่านด่านทั้งสมาคมฟุตบอลอังกฤษ FA บริษัทพรีเมียร์ลีกแล้วก็ตลาดหุ้นที่สหรัฐอเมริกานะฮะ
Itself quite
ทีนี้ครับเขาก็ไขข้อข้องใจ
of the standard you would expect of Manchester United today, and it's fallen behind years but today
ทุกอย่างเลยครับ แกเป็นคนที่รู้เรื่องบอลเยอะมากฮะ เปิดเผยว่าสมัยก่อนเคยซื้อเชลซีจริงหรือเปล่า
So we do need to look at the way forward for
ดูแมนยูตั้งแต่ยุค ไหน นะครับ เจอเฟอร์กี้ตั้งแต่เมื่อไหร่มองเอริกเทนฮากเป็นอย่างไรรวม
the stadium, the environment of that stadium would be the two roads we can take.
ถึง
We could refurbish the existing stadium
สิ่งที่ทุก คนตั้ง คำถามสงสัยมากที่สุดก็คือ เมสันกรีนวูดครับ
we could look at building a new.
อนาคตเซอร์จิมจะดึงกลับมาแมนยูหรือเปล่า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้เลยครับ แต่ว่า big news ครับ เราไปเริ่มต้นกันที่แชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อน เมื่อคืนนั่งดูอาร์เซนอลเป็นหนึ่งในเกมที่แย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ของอาร์เตต้าครับ เกมรุกเจาะเข้าไม่ได้เลยนะครับ มีโอกาสยิง 7 ครั้งไม่เข้ากรอบ และบูกาโยซาก้าจับบอลในกรอบเขตโทษของเจ้าบ้าน 1 ครั้งครับ มาร์ตินเนลลี่0ไคฮาวเวตมีโอกาสยิง 1 ครั้งถ้วน แล้วก็ไอจังหวะที่ 90+4 อ่ะควรจะจบที่ 0-0 ไปแล้ว มาร์ตินเนลลี่ตัดบอลได้ครับ จะสวนกลับจะเอาชนะเขาก่อน สุดท้ายโดนเอาคืน และยิงสุดสวยเข้าไปเลยครับ ลูกยิงเนี่ยผมแอบสงสัยนะ แฟนอาร์เซนอลถ้าใครดูอยู่นะครับ ดาวิดรายาออกมาเยอะไปป่ะฮะ ผมสงสัยการยืนตำแหน่งของเขามากเลยครับ มันเหมือนลูกที่ ตอนแมนยูเจอเรอัลมาดริด
Difficult game and especially difficult to take that goal at the end.
ที่โล้น ทองคำโรนัลโดยิงใส่ฟาเบียนบา
Very difficult because
เต้นะครับคือออกมาไกลมากนะ
it's tough to play here. They are really well organized and
ฮะมันไม่น่าจะโดนยิงหรือเปล่านะครับ ใครแฟนปืนใหญ่คอมเมนต์เข้า
we have some
มานะครับทำให้บรรยากาศในดราเกาเนี่ยลุก
in the first half
เป็นไฟเลยครับปอโต้คือ
much better. But yeah, when we had total control, dominance of the game,
ฮึกเหิมมากนะครับ ชนะก่อน นะ แต่อาร์เตต้าไม่ยอมแพ้ครับ บอกว่า
to be more of threat, play more in the final third, generate defense, lots of corners.
เดี๋ยวเราจะ เอาโมเมนตัม กลับมาที่เอมิเรตส์สเตเดียม เชื่อว่ายัง สามารถกลับ สถานการณ์พลิกสถานการณ์ได้
We didn't make enough of that, and
นะครับ ทีนี้มันก็มีสถิติออกมานะครับว่า 16 ทีมสุดท้ายในฟุตบอล UCL อาร์เซนอลตกรอบมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ปี 2014 เสร็จบาเยิร์นมิวนิกนะครับ 2015 เสร็จโมนาโก 2016 เสร็จบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็ 2012 เนี่ยเคยเสร็จบาเยิร์นมิวนิกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอีกหนึ่งครั้งที่เป็นบททดสอบของอาร์เตต้าเขาบอกว่ามันขาดประสบการณ์ไปหรือเปล่าฮะในการคุมทีมฟุตบอลระดับนี้คือจริงๆควรจะดึงผลเสมอกลับบ้านไงนะครับก็เอาใจช่วยนะฮะสำหรับทางฝั่งของมิเกลอาร์เตต้านะครับทีนี้นาโปลีกับบาร์ซ่าครับเป็นคู่ที่สูสีมากนะครับเปอร์เซ็นต์การดวลตัวต่อตัวชนะครับนาโปลี50บาร์เซโลนา52เป็นคู่ที่สุดคู่ขี้เลยนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเลวาน แล้วก็วัดกันระหว่าง2สุดยอดกองหน้านะครับเลวานดอฟสกี้กับวิกตอร์โอซิมเฮนซึ่งยิงทั้งคู่นะครับโดยเฉพาะลูกยิงของโอซิมเฮนครับคุณผู้ชมโคตรเทพเลยฮะคือรอเพื่อนจ่ายครับเขามองกองหลังอย่างอิญานโกมาร์ติเนสเกมรับของบาร์ซ่านะครับพอเพื่อนจ่ายบอลก่อนถึงเขาเขาก็แทกก่อนทีเดียวครับไอ้มาร์ติเนสคว่ำเลยฮะแล้วก็เข้าไปยิงเสียบเสาฮะก็ทำให้เสมอไป1-1นะครับแม้ว่าเลวานดอฟสกี้เป็น Man of the Match แต่บาร์ซ่าก็เหนื่อยฮะในการที่จะต้องกลับไปเล่นที่มอนจูอิกนะครับตอนนี้ยังไม่ใช่คัมป์นูนะครับปิดท้ายวันนี้กันด้วย ความลับครับ ครั้งหนึ่งแฟนแมนยูเคยสงสัยว่ามันมีข่าวลือเวลูนี่ขอย้ายทีมเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับวันนี้มีการเปิดเผยออกมาว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี 2010 ครับ
I think actually you, just before you left, in terms of how the club was going
ประมาณเดือน ตุลาคม ลูนี่บอ กว่า ผมเริ่มเห็นความ เปลี่ยนแปลงของสโมสรแมน
from a commercial point of view, I always remember you bringing that up, and
ยูไนเต็ด ตอนที่ขาย
you could see what was
คริสเตียโนโรนัลโดออกไปขายคาร์ลอสเตเวสออกไป
happening.
แล้ว ซื้อแต่นักเตะดาว
And then I started thinking about the
รุ่งเข้ามาแทนที่จะเป็นซุปเปอร์สตาร์
team, thinking, right, well, what's happening with the team?
ความกระหายในชัยชนะลด ลง
What's going to happen with the manager?
นะไปซื้อคริสมอลลิงไปซื้อฟิลโจนรวมถึงซื้อชิชาริโตเอร์นันเดสด้วยนะครับ วันนั้นครับเขาตัดสินใจขอสโมสรขึ้นบัญชีขายเขานะฮะ และที่บอกว่าเป็นข่าวลือว่าแมนซิตี้จะมาจีบเขาเนี่ยความเป็นจริงคือไม่ใช่ซิตี้ทีมเดียวครับลูนี่บอกว่ามีทั้งบาร์ซ่า มาดริด
Just before you left, in terms of how the club was going
เชลซี และแมนซิตี้ครับเสนอสัญญาเข้ามา ให้เอเย่นเขาพิจารณา
from a commercial point of view, I always remember you
เขาขอย้ายทีมนะครับ
and you could see what was
นั่น ทำให้เขากับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันทะเลาะกันอย่างหนักนะครับเพราะว่า
happening.
เฟอร์กี้เสียทั้งเต
And then I started thinking about the team,
เวสทั้งโรนัลโดไปแล้ว ไม่อยากเสียลูนี่นะฮะ รักเขาสุดชีวิต
right, well, what's happening with the team?
นะครับแล้วเกิดการมีปากเสียงเกิดขึ้นนะครับสุดท้ายรูนี่
What's happening with the manager? Because
ก็ไปเคลียร์กับเดวิดกิล
we didn't have that long left. The club offered me a 5-year deal,
นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นรองประธานสโมสร นะเดวิดกิลอธิบายให้ ฟังว่าเดี๋ยวเราจะ
and just sold Tevez and just sold Ronaldo.
พัฒนาทีมยังไงบ้างนะครับรูนี่ก็บอกโอเคแล้วก็ต่อสัญญาออกไป
And I said this to the manager, there's no disrespect to Phil Jones or Chris Smalling.
ตอนแรกเนี่ยกลับมาห้องแต่งตัวยากมากนะครับ เพื่อนก็ เหมือนหมดศรัทธานะครับไล ออนกิกส์ครับเป็นคนที่คุยกับแกรี่เนวิลแล้วเข้าไป advice
They're obviously not going to I just wanted assurances that they weren't going to be under
ภาษา อังกฤษคือแนะนำครับ ADVISE ฮะ
transition. I didn't have the time personally, so I had to
แนะนำ เวย์นรูนี่ให้ไป ขอโทษในห้องแต่งตัวเลย
ask that question.
นะ
I felt it was important.
คิดยังไงก็พูดไปอย่างนั้นนะครับรูนี่ก็บอกขอโทษเพื่อนๆทุกคนที่
Is it going to be a 3-4 year transition?
มีความคิดจะย้ายเพราะมีความกระหายในชัยชนะนะก็เลยอยากจะไปหาความท้าทายใหม่นะแต่ถ้าแมนยูยังคงมี passion ในการเป็นผู้ชนะอยู่เขาก็จะอยู่ต่อและสุดท้ายก็อยู่อีก เกือบ7ปีนะครับไปยุคโชเซ่มูรินโญ่แหละตอนนั้นคือแก่แล้วแล้วก็ไปอยู่เอเวอร์ตันนี่คือความลับที่เปิดเผยและมันเป็นเรื่องจริงครับในสมัยก่อนที่คนบอกว่าเป็นข่าวลือนะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้ครับแชร์กันได้เยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะเริ่มต้นจากลุคชอก่อนนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของเซอร์จิมนะมันมีหลากหลาย ประเด็นที่เหลือเชื่อมากคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า เขามีการเปิดเผยนะครับ คนที่เป็นคู่แคนดิเดตในการซื้อแมนยูก็คือเจ้าชายซาอุใช่ไหม ชิยัสซิม ไม่เคยมีใครเจอเขาแม้แต่ครั้งเดียวและ ท่านชายเนี่ยไม่เคยเดินทางมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะฮะเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของสะสมค่ำคืนนี้นะฮะผมเอาใจคนไซส์ใหญ่อีกแล้วครับวันนี้ผมนำเสื้อเจอร์ซี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ฮะ 2023-24 มาลดราคาให้กับคุณผู้ชมอย่างรวดเร็วครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ถ้าหากว่ามันไม่ใกล้จะปิดฤดูกาลเนี่ยของมันลดราคายากมากนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจัดมาให้กับคนที่เป็น big size ครับผมส่งไปหาแมนยูไนเต็ดว่าตอนนี้ครับคนที่ตัวใหญ่ๆบ้านเราเนี่ยฝากความหวังไว้กับผมเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัว 4XL ตัว 3XL เนี่ยน้อยมากที่จะนำเข้ามาในประเทศไทยเพราะว่ามันขายยากมันขายไม่ได้นะครับวันนี้ผมจัดมาให้กับคุณผู้ชมแล้วนะครับเสื้อรุ่นการใหม่ฮะเดี๋ยวผมถอยหลังให้ได้ดูเลยนะครับว่าความใหญ่ลองดูจะ insert ไปด้วยนะครับว่ามันใหญ่แค่ไหนนะครับนี่คือตัว TeamViewer รุ่นการล่าสุดตรงนี้เลยฮะลายดอกกุหลาบแมนเชสเตอร์นะครับวันนี้ผมมีตัวแขนสั้นฤดูกาลใหม่ไซส์ 3XL และก็ 4XL มาฝากคุณผู้ชมที่ไซส์บิ๊กบึ้มนะครับและลดราคาฮะจริงๆสแตมป์ถ้าเมืองไทยเนี่ยมันประมาณ 2,999 บาทนะครับแต่ว่าสแตมป์ UK เนี่ยรวมภาษีนำเข้ารวมค่าชิปปิ้งมันประมาณ 3,300 นะครับแต่ว่าวันนี้ฮะถูกกว่าเมืองไทยครับผมจัดมาให้กับคนไซส์ใหญ่ครับ 2,799 บาทนะฮะมีไซส์ 3XL 5 ตัวและ 4XL อีก 5 ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เคยมีข้อจำกัดว่าเฮ้ยฉันตัวใหญ่ไซส์ยุโรปไซส์ฝรั่งฉันไม่เคยมีเสื้อบอลใส่เลยสะกิดไปบอกเพื่อนเลยครับวันนี้ช่องป๊อปวีรพลมีอย่างละ5ตัวนะครับให้ทางแมนยูเขียนมา ไซส์ 3XL เนี่ยอก ประมาณ 52 ถึง 55นะครับตีเขาบอกว่าตี 50 ถึง 55 ก็ได้และ 4XL ตี 55 ถึง 60 ถึง 61 ได้เลยนะครับใครที่อยู่ใน range ประมาณนี้อยากใส่สบายๆก็ 4XL อยากจะใส่พอใส่ได้ก็เล็กหน่อยก็ 3XL ได้เลยมีอย่าง 5 ตัวใครที่มีเพื่อนตัวใหญ่และไม่เคยมีเสื้อบอลมาก่อนทักไปหาแล้วบอกให้มาที่ช่องป๊อปวีรพลได้เลยนะครับสแกน QR Code และรอบนี้ผมลดราคาให้ 2,799 บาทรีบทักไลน์เข้ามาหาน้องผมได้เลยนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้เสื้อตัว ZNE ไซส์อื่นหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างรวดเร็ว เร็วมากเลยนะครับมีเหลือไซส์ 3XL อีก 2 ตัวเพราะฉะนั้นวันนี้มารวมคน big size กันมาให้หมดจะเอาเสื้อตัวนี้ก็ได้หรือจะเอาเสื้อตัวที่เมื่อวานนี้นะฮะบอกนิดนึงเป็นเหมือนก้ำกึ่งสเวตเตอร์กับทีเชิ้ตนะครับเหลือไซส์ 3XL อีก 2 ตัวในราคา 2,500 บาทและเป็นตัวล็อตสุดท้ายไม่มีแล้วในอังกฤษเขาขายหมดแล้วนะครับวันนี้จัดไปเอาใจคนไซส์ใหญ่ครับ เรื่องราวทั้งหมดของค่ำคืนนี้นะครับผมจะไปเริ่มต้นจากลุคชอกันก่อนนะครับก็เป็นไปตามคาดครับทุกคนหลังจากที่เราเคยนำเสนอนะครับว่าวงในอย่าง Manchester Evening News เนี่ยเขาไปทราบข่าวว่าลุคชอมีอาการบาดเจ็บอันนี้ผมพูดนัดก่อนที่จะเจอกับลูตันนะครับก็คือย้อนไปในแมตช์ที่เจอกับแอสตันวิลล่าแล้วชอเจ็บตั้งแต่ช่วงพักครึ่งนะครับโดยเทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมบอกว่าเขามีความรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าเจ็บอะไรนะครับแล้วก็จากประวัติที่เขาเจ็บบ่อยๆเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจถอดเขาออกซึ่งมีคนถามว่าทำไมอยู่ดีๆเปลี่ยนทั้งชอเปลี่ยนทั้งแม็กควายแล้วก็ตอนนั้นจะเป็นใครคนเปลี่ยน3คนออกรวดเดียวกันเลยคาเซเมโร่นะครับทีนี้ครับผมก็ไปเอาแหล่งข่าวมาซึ่งมันยังไม่มี Official คือต้องรอ manu.com แถลงใช่ไหมครับว่าลุคชอเจ็บนานแค่ไหนนะครับซึ่ง วันนั้นน่าจะเป็นซามูเอลลักเฮิร์สครับฟันธงว่าเจ็บ2 week ก็จะหายไปประมาณ2เกมจะกลับมาอีกทีนึงก็คือ FA คัพที่เจอกับฟอเรสต์จำได้ไหมแล้วก็3 มีนาที่จะเจอกับแมนซิตี้นะเสร็จแล้วเนี่ย ประมาณพฤหัสบดีศุกร์ครับก่อนแมตช์ที่เจอกับลูตันเนี่ยก็มีกระแสออกมาบอกว่า ลุคชออาจจะกลับมาเป็นตัวสำรองในแมตช์ที่เจอกับลูตันทันทีนะครับซึ่งเราก็แอบตกใจนะครับแต่ว่าเอริกเทนฮากแก ให้คำพูดว่าถ้าฟิตก็ลงได้จะรอจนถึงนาทีสุดท้ายนะครับอ่ะก็จบนะครับจนสุดท้ายออกสตาร์ตตัวจริงเลยครับไม่ใช่เป็นแค่ตัวสำรองผมก็คิดในใจโอ้โห อ่ะโอเคก็ลุ้นกันไปนะครับแล้วก็เรียบร้อยฮะเขาเจ็บก่อนที่จะจบครึ่งแรกด้วยซ้ำในแมตช์ที่ เจอกับลูตันล่าสุดนะครับมาวันนี้ฮะมีการเปิดเผยกันออกมาเลยครับว่าเจ็บหนักนะ มีอาการบาดเจ็บที่ muscle คือกล้ามเนื้อนะครับและต้องพักระยะเวลาที่ยืดออกไปนะครับมี2สื่อครับทางฝั่งของ The Athletic บอกว่า12 สัปดาห์ 12 สัปดาห์คือ3เดือนครับเดือนนึงมี4สัปดาห์4 3 12 3เดือนครับคุณผู้ชม วันนี้กำลังจะปลายกุมภาความหมายก็คือจะกลับมาอีกทีนึงถ้าอย่างดีก็คือประมาณกลางพฤษภาหรือ ปลายพฤษภาซึ่งเราไม่มีเกมแล้วหรือเต็มที่นะเราเข้าชิง FA ครับนั่นอาจจะกลับมาแต่ว่า Manchester Evening News ใช้คำว่าจบฮะปิดเทอมยาวแน่นอนเพราะเขาก็มั่นใจมากว่าอาการบาดเจ็บแบบนี้มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วรอสโมสรยืนยันแม้กระทั่งตัวของ MUTV วันนี้ยังหลุดพูดคำว่าหวังว่าจะเจ็บ few months few months คือแบบ2เดือนอะ2เดือนอย่างต่ำอันนี้คือทาง MUTV พูดเองอะเพราะฉะนั้น2เดือนบวก ถูกว่าตอนนี้เขามี3แหล่งข่าว MUTV บอก2เดือนนะประมาณเขาหวังว่าจะเจ็บแค่นี้ The Athletic บอก3เดือนส่วน Manchester Evening News บอกว่าทั้งฤดูกาลฮะก็คือหมดสิทธิ์ใช้ลุคชอเลยซึ่ง เอ้ยกำลังจะกลับมาดีๆนะเสียลิซันโดมาติเนสเสียลุคชอและเราไปปล่อยเซโคเรการอนที่เขากำลังวิเคราะห์กันอยู่นะว่าตัดสินใจพลาดนะ ถูกป่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีแบ็กซ้ายตัวจริงแต่โอเคช่วงนั้นเรการอนเล่นไม่ดีจริงๆเขามองว่าซ้อมไม่ผ่านด้วยแล้วก็รีบไปปล่อยอาวาโรแฟร์นันเดสไปให้เบนฟิก้าอยู่ตัวเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีทั้งอารอนวานบิซาก้าไม่มีลุคชอและไม่มีมาติเนสนะฮะแบ็กซ้ายเตรียมตัวเหมือนเดิมครับลินดาเลิฟกับไออัมราบัตเตรียมตัวเล่นเลยเซ็งจริงๆนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟกันบ้างครับหลังจากที่ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเขา ได้เป็นผู้ถือหุ้นของแมนยู 25% นะครับซึ่งก็มีหลายแหล่งข่าวบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซอร์จิมถือ 27.7 และจนถึงธันวาคมนี้ฮะเขาจะ ใช้เงิน100ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อถือหุ้นเป็น 28% ความท้าทายในการทำของเขานี่มันยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแต่ว่าเขาก็บอกเขาเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมกับตระกูลเกลเซอร์นะครับเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอะครับเขาเจอกับตระกูลเกลเซอร์แค่2คนนะครับ ในที่ประชุมที่โหวตรับเขาเนี่ยเขาไม่เคยเจอเลยไม่เคยเจอ สุภาพสตรีที่อยู่ในตระกูลเขาเลยนะครับเคยเจอแค่โจเอลกับอัฟรามก็คือเป็น2ตัว A ของตระกูลนี้เลยแหละในการตัดสินใจว่าจะเอาเซอร์จิมไม่เอาเซอร์จิมนะครับและที่สำคัญเขาเปิดเผยนะครับว่า นักข่าวก็ถามน่าจะเป็น BBC ถามบอก ความเป็นจริงแล้ว คือเซอร์จิมเป็นคน
Changing
เดียวหรือเปล่าใน
side when you're very young, and you stick with it for
การยื่นซื้อ bid แมนยูนะครับ
life, really. So,
เซอร์จิมบอกว่าผมไม่รู้เรื่องนี้ผมไม่ทราบแต่ผมก็คือ
you know, when I was at school in '84, I suppose, you know,
แค่เสนอราคาให้ แมนยูไนเต็ดตัดสินใจว่าผมจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
I was 6 or 7 or something like that. I was at private school in Hammersmith, and
ซึ่งก็เปิดเผยมา ว่าทุกวันนี้ยังไม่เคยมีใครเจอ ชิคยาซิมเลยฮะ
half the class were
ชิคยาซิมก็คือเป็นทางฝั่งของกา
and half the class
ตาร์ที่ยื่นขอซื้อแมนยูเป็นคู่แข่ง
were all right. But, you know,
ของ
my family were
ทางเซอร์จิมมาตลอดระยะเวลาเกือบ1ปีที่เป็นข่าวบอกว่านี่เป็นกาตาร์นะกับทางฝั่งของ
Glazers, you know, England.
British UK นะไม่มีใครเคยเจอและเขาไม่เคยมาที่โอลด์ทราฟอร์ดซึ่งเราก็ชัดเจนนะว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยแกมีความตั้งใจจะบริหารทีมจริงนะครับนักข่าวถามว่าเป็นเพราะอะไรถึงอยากจะซื้อทีมแมนยูนะครับโอ้โหแกพูดเป็นวัดเป็นเวเลยฮะรู้เลยครับว่าคนนี้รู้เรื่องฟุตบอลเยอะมากนะครับแกก็แบบบอกว่าความเป็นจริงคือมันก็รักสโมสรนะครับและเขามีความรู้สึกว่า11ปีที่ผ่านมาครับตั้งแต่เฟอร์กี้วางมือแมนยูผิดที่ผิดทางไปหมดนะฮะตัดสินใจอะไรก็ผิดพลาดนะครับเขาเนี่ยอยากจะขยายงานด้านฟุตบอลอยู่แล้วคือเขาไปทำงานอเมริกันเกมมาแล้วนะครับไปสนับสนุนฟอร์มูล่ามาแล้วบริษัทเขาใหญ่นะฮะแล้วก็ไปซื้อลีกเอิงมานีสในลีกเอิงมาแล้วเนี่ย ถามว่าทำไมไม่เคยสนใจทีมในพรีเมียร์เลยเพราะว่าทีมในพรีเมียร์ลีกนานๆที่จะประกาศขายฮะ ซึ่งตอนนั้นพอเชลซีขายก็กระโดดเข้าไปเลยครับซึ่งเชลซีก็ไม่จบนะครับและพอมีโอกาสกับแมนยูเขาไม่ปล่อยให้หลุดมือไปแน่นอนเพราะว่าเขาเชียร์แมนยูตั้งแต่เด็กเขาเชียร์แมนยูตั้งแต่ยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันดู มาก่อนเฟอร์กี้คุมทีมอะรอนแอตกินสันอะเพราะฉะนั้นเขารู้เรื่องเขาเป็นเด็กท้องถิ่นเขารู้เรื่องของปีศาจแดงดีมากๆนะครับทีนี้เขาก็บอกว่า แผนการทำทีมของแมนยูเนี่ยมันไม่ระยะสั้นแน่นอนนะครับทุกคน เพราะว่าคุณไม่ใช่เหมือนสวิตช์ไฟที่กดตึ๊บแล้วไฟมันติดแบบนี้เลยนะครับคุณไปลองดูเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ไม่ใช่ว่าเขาเก่งทันทีนะเขาใช้เวลาในการค่อยๆสะสมนักเตะที่เขาชื่นชอบวางโครงสร้างและแมนซิตี้มี เป็นทีมที่น่ากลัวมากที่สุดในปฐพีนี้อันนี้คือคำพูดของเซอร์จิมเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นแผนระยะยาวนะครับนักข่าวถามบอกว่ายาวแค่ไหนต้องให้รอถึง10ปีเลยไหมเซอร์จิมบอกอุ้ยไม่เยอะขนาดนั้นถ้า10ปีแฟนบอลหมดความอดทนแน่นอนมันเป็นแผนระยะยาวก็จริงแต่อาจจะประมาณ5ปีนะครับก็ต้องให้เวลานะครับทีนี้ครับเรื่องแดนแอชเวิร์ธ แดนแอชเวิร์ธเองเนี่ยที่จะไปดึงตัวมาจากนิวคาสเซิลครับเซอร์จิมก็บอกว่าเขารู้ดีนะครับว่าสาริกาดงเคืองแมนยูนะครับแต่ว่าก็ขอให้ทำใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจแดนแอชเวิร์ธเองก็ตัดสินใจจะมาแมนยูทั้งที่จริงแล้วเขาก็ได้เงินเดือนสูงที่นู่นนะครับเหตุผล เพราะว่าเขาอยากมี
Manchester United,
ความท้าทายใหม่กับแมนยูไนเต็ดนะครับ
there are two
โครงสร้างเราเนี่ยต้องการเขามาช่วย
key issues
เหลือเพราะเป็นคนที่เก่งมาก
that we have to address.
นะครับ
One is
ทีนี้ไอ้เรื่อง
performance,
แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนกับที่ตอนแรก
which is
มีแต่คนบอกว่าไม่มีทางไปดึงโอมาเบราดา
always going to be Manchester United. But the second one, the second big issue I wanted to
ที่เป็น CEO ของแมนซิตี้ ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าเราเข้าไปพูดด้วยเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงอยากให้เขา
is
แล้วก็มอบ offer ให้ซึ่งจะย้ายมาอยู่กับแมนยูไหมก็เป็นเรื่องของเขา
the stadium. The stadium, it's an impressive stadium, and it's the largest Premier League stadium in the country, second largest stadium in the country
จะ อยู่กับนิวคาสเซิล ต่อสำหรับ แดนแอชเวิร์ธ ไหมก็เป็นเรื่องของแดนแอช เวิร์ธจะอยู่แมนซิตี้ต่อไหมก็เป็นเรื่องของโอมาเบราดา
But it's not
สรุปทั้งสองคนเลือกแมนยูไนเต็ดมันก็เป็น
quite
สิทธิ์ของเรานะ
at the standard that we'd expect of Manchester United today, and it's fallen behind.
ฮะเซอร์จิมก็ บอกไปอธิบาย ดีๆ สุดท้ายเราก็ได้ตัว ที่เราต้องการมานะฮะ
Maybe 20 years ago it was, but today it's
ทีนี้ครับเรื่องราคา 20 ล้าน
behind. So
เซอร์จิมบอกว่าเอาจริงราคามันก็ติงตองไร้สาระมากเลยนะในการที่เราเสียตังค์ขนาดนั้นนะ
we do need to look at the way forward. The stadium, the redevelopment of that stadium, we do,
ผมจะไม่ โดนลากไปขุดเลือดขุดเนื้อขนาดนั้น
two roads, we could take the existing stadium, we could
นะแต่ว่า ก็หาราคาที่มันเหมาะ สมนะเชื่อว่าอาจจะจ่ายแค่ 10 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับทีนี้เรื่องของเมสันกรีนวูด
look at building a new stadium.
ทุกคนอยากฟังครับย้ำอีกทีว่าก่อนหน้านี้มันมีกระแสแมนยูปล่อยกรีนวูดออกไปแล้วเนี่ยเป็นสัญญายืมตัวให้กับเคทาเฟ่นะครับเมสันกรีนวูดยังอยู่กับแมนยูจนถึงปี 2025 ในสัญญาใน contract นะครับแต่ว่าพอถามถึงกรีนวูดเซอร์จิมมีคำพูดที่ระมัดระวังมากแกบอกว่าผมจะขอพูดในมุม principle ฮะ principle คือในมุมหลักการผมจะไม่ลงไปพูดในมุมของนักฟุตบอลผมจะไม่อยากพูดถึงเรื่องของเมสันกรีนวูด เหตุผลเพราะว่าถ้าผมพูดเนี่ย มันก็จะดูไม่ดี ผมแค่จะออกความเห็นว่า ทุกๆปัญหา
I've always said
ผมอยากรอให้น้ำมันสงบนิ่งก่อน
we don't own the club.
ไม่ใช่ว่าพอมันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เรารีบตัดสินใจ
We are the shareholders
เราใจร้อน
We don't own the club.
เราไม่ นิ่งแล้วเรา
The true owners of the club, the fans, the community.
ทำไปเนี่ยส่วนใหญ่มันพลาดคุณ รอให้น้ำมันสงบน้ำมันเห็นใสๆก่อนแล้ว
And we're merely guardians or stewards for a period of time.
เราค่อย เข้าไป take action ว่า
But we don't own the club.
เราควร ตัดสินใจกับเขายังไงดีแต่เขาไม่ยอมฮะจี้
The club is a community
ต่อครับเฮ้ยเอาตรง
And so it's all about the fans, really.
เลยเซอร์จิม ยังเอากรีนวูดกลับมาแมนยูไหม
And what the fans
แกก็บอกว่าเอาจริงๆกรีนวูดก็คือนักเตะของแมนยูไนเต็ดอยู่นะสัญญายังอยู่กับเราเราจะมีการพิจารณาในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับแต่เขาเฮ้ยเอาหมายความว่าประตูของกรีนวูดเนี่ยยังเปิด อ้าอยู่ใช่ไหม เซอร์จิมบอกเดี๋ยวเราจะมีการตัดสินใจใหม่แน่ๆนะครับเขาบอกหมายถึงว่ามีการเปลี่ยนคำการตัดสินใจใหม่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมีการตัดสินใจแน่ๆไม่ต้องห่วงและเร็วๆนี้ซึ่งจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดของสโมสร <laughs> เพราะฉะนั้นครับเมสันกรีนวูดก็ยังมีประตูที่เห็นอยู่นะครับว่าอาจจะเป็นยังไงนะอาจจะลองเชิงกันอยู่นะเพราะตอนนั้นก่อนเซอร์จิมมาเนี่ยสโมสรจะเอากลับมาอยู่แล้วนะครับทีนี้ครับ ประเด็นเรื่องแชมเปี้ยนส์ลีกคือมันมีกฎยูฟ่าว่าถ้าเจ้าของเดียวกันเนี่ยห้ามไปเล่น UCL ทั้ง2ทีม นะครับและนีสกำลังจะไปเตะ UCL เนี่ยจิมแรดคลิฟบอกว่ายูฟ่าแค่วางเอาไว้ให้คุณเปลี่ยนโครงสร้างผู้บริหารซึ่งตอนนี้บริษัทอินเนออสและตัวเขาเนี่ยพยายามจะลดบทบาทในนีสอยู่เพื่อที่จะให้แมนยูถ้าหากไปเล่นแชมเปี้ยนลีกได้ จะ จะไม่ต้องมีปัญหานะครับซึ่งประเด็นนี้ผมว่าไม่น่าเป็นห่วงมั้งเพราะว่าแมนซิตี้กับจิโรนาโดนก่อนเราแน่นอนนี่เซอร์จิมก็พูดแบบนี้นะครับทีนี้ประเด็นเรื่องของเอริกเทนฮากกันบ้างครับ เขานักข่าวก็ถามบอกว่าตัดสินใจมองยังไงกับผู้จัดการทีมคนนี้นะครับ ซึ่งเขาพูดดีมากเขาบอกผมไม่อยากจะวิจารณ์ตัวบุคคลตัวโค้ชนะเพราะผมอ่ะไม่ใช่ โอ้โหปรมาจารย์ลูกหนังนะผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะผมแค่ดูบอลนะครับ ผมแค่อยากจะถามว่าโค้ชแมนยูหลายๆคนเนี่ย เป็นคนที่มีความสามารถทั้งนั้นนะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับก็หมายถึงในอดีตนี่แหละ แต่ทำไมอยู่ได้ไม่นาน ปัญหามันอยู่ที่อะไรกันแน่ มาได้แป๊บเดียวแล้วสุดท้ายก็ต้องออกไป แสดงว่ามันไม่ใช่ที่ปัญหาที่ตัวบุคคลแหละมันต้องเป็นสิ่งแวดล้อมนั่นแหละ ตรงเนี้ยสิ่งที่ผมทำให้มิสเตอร์เอริกเทนฮากได้ก็คือสร้างสิ่งแวดล้อม ให้เขาอำนวยความสะดวกให้เขาอะไรที่ไม่ดีโครงสร้างก็แก้อะไรที่อยากได้นักเตะใหม่อะไรใหม่ facility สนามใหม่ก็คือทำเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ผมทำได้นะปัจจุบันก็เดี๋ยวรอก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับก็คือยังเชื่อมั่นในตัวของเอริกเทนฮากอยู่นะครับส่วนเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับถามว่าเจอป๋าจริงไหมนะครับแกบอกโหแน่นอนฮะครั้งแรกที่เข้าไปที่แมนยูในการขอซื้อเป็นร่วมหุ้นเนี่ยผมขึ้นไปข้างบนคนแรกที่ผมเจอคือเฟอร์กี้ นะครับจากนั้นครับ ก่อนที่จะเซ็นทุกอย่างเนี่ย เฟอร์กี้เนี่ยนัดผมไปประชุมที่บ้านเขา ซึ่งเวลาการประชุมเนี่ยอยู่ที่9 ถึง 10 โมง เซอร์จิมบอกว่าสุดท้ายแล้วผมกับเฟอร์กี้คุยกันถึงบ่ายโมงครับ
If you look at our roles and
ผมแซวไงว่าเฟอร์กี้ถ้าไปเอ่ยปากคุยกับแกนะครับยาวครับคุยตั้งแต่9โมงเช้าออกมา
there are two key issues
อีกที 13 นาฬิกา
we have to address.
นะครับแล้วเขาบอกเฟอร์กี้ยังคงมีไฟ
One of those is terrorism.
เรายังคงคุยกันว่าเราจะล้มแมนซิตี้ไงเราจะล้มลิเวอร์พูลไงเพราะฉะนั้นเราอยู่ในเพจเดียวกันแล้ว
Always going to be out.
we are on the same page คือเรากำลังอยู่ใน ทิศทางเดียวกันที่จะช่วยให้แมนกลับไปยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นฟังแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนี่คือเซอร์เจมส์แรดคลิฟนะครับ exclusive ในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องโอลด์แทรฟฟอร์ดนะเดี๋ยวค่อยมาเล่าพรุ่งนี้แล้วกันเพราะว่ามันยาวมากนะครับโอลด์แทรฟฟอร์ดจะปรับปรุงยังไงมีแผนยังไงนี่ล่าสุดดึงแกรี่เนวิลเข้ามาเป็นหนึ่งใน กรรมการตัดสินแล้วนะว่าจะให้โอลด์แทรฟฟอร์ดขยับขยายหรือจะแค่ ซ่อมบำรุงนะฮะเนวิลมีสิทธิ์มีเสียงแล้วเพราะว่าแกรี่เนวิลมีความรู้เรื่องการซื้อที่ดินเยอะมากแกทำโรงแรมแกทำมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้น เราอยู่ในจุดที่ดีมากนะในการมีคนรู้เรื่องมาตัดสินใจนะครับอ่ะช่วงสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราปล่อยเสื้อเจอร์ซี่ของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับผมจัดมาให้กับคนไซส์ใหญ่ครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ย เสื้อลดราคาสแตมป์ UK มันลดยากมากนะครับถ้าซื้อเดี่ยวๆเลยเนี่ยมัน 3,300 ถ้าเรารวมทุกอย่างภาษีนำเข้าค่าชิปปิ้งนะครับซึ่งรอบนี้ครับมันลดลงมาเหลือ 2,799 บาทผมก็เลยรีบคว้ามาให้นะครับแต่ได้แค่ไซส์ใหญ่นะก็คือ 3XL กับ 4XL เพราะฉะนั้นวันนี้เอาใจคนไซส์ยุโรปใครตัวใหญ่เคยมีปัญหาไม่เคยมีเสื้อบอลใส่มาก่อนวันนี้ป๊อปวีระพลจัดมาให้แล้วนะครับ 3XL แมนยูบอกว่าอกประมาณ 50-55 U ใส่ได้เลย 4XL 55-60 กว่าๆยูใส่ได้เลยนะครับ 2,799 บาทมีอย่าง 5 ตัวนะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เคยมีเพื่อนบ่นว่าผมไม่มีเสื้อบอลใส่เลยผมไม่เคยมี 4XL วันนี้ช่องป๊อปวีระพลมีแล้วส่งไลน์ไปบอกเพื่อนได้เลยแล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับส่วนเสื้อตัวสีขาว ZNE Adidas เมื่อวานนี้เหลือ 3XL 2 ตัวตัวละ 2,500 นอกนั้นไซส์อื่นหมดเรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากได้ก็สแกน QR Code เข้ามาได้เลยที่ ตรงนี้นะครับประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อบ๊ายบาย โอ้มีความสุขมากเลยอะ